สวัสดีค่ะสวัสดีชาว The s i m Free Play นะจ๊ะวันนี้เราจะมาทําเควสกันต่อจาก EP ที่แล้วนะคะเป็นเควสเริ่มต้นอันนี้เราจะเป็นเควสที่เราจะต้องทําจริงๆแล้วนะคะ,ะมาดูกันเหลืออะไรบ้างเราก็กดนี่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้นะที่กดแล้วเป็นเสียวขาวกดลงอ่าอันนี้มันจะเป็นของของข,องขวัญน,นะเราก็ทําเลย กดตรงอันนี้ยังไม่ใช่เควสนะคะมันเป็นกล่องของขวัญเหมือนให้เราชิงอะไรสักอย่างหนึ่งอะกุญแจใช่กดไปที่กล่องของขวัญเลยค่ะ,ะเนี่ยเราก็จะผ่านดานานี่เลเวลที่6แล้วโอเคนี่ค่ะมาแล้วนะคะเควสแรกของเราเดี๋ยวขออนุญ,ญาตเซฟรูปก่อนนะ อ๋ไม่ไม่ขึ้นโอเคติดไอตัวนี้ด้วยเมอาใหม่มมมซอนมันยังไงเนี่ยโอเคไม่เป็นไรโอเคค่ะเรามาเริ่มกันทำเควสแรกเลยนะคะจะไม่ช้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะโอเคค่ะใครได้เควสนี้นะคะทำตามเลย ขั้นตอนแรกนี่เขาให้เรานี่กดที่ทีวีนะคะโอเคใครก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราพาสมชายกลับบ้านก่อนเราจะเล่นเราจะเล่นสมชายนะโอเคเราไปดูบ้านสมชายดีกว่าเพราะว่าบ้านสมชายนี่โอเคเลยทีเดียวหรือเปล่า แล้วก็กดีไปอ๋อลืมบอกค่ะเราสามารถสร้างบ้านให้ซิมได้โดยการที่ย้ายซิมไปอยู่บ้านหลังใหม่ได้นะคะคขึ้นอันนี้มาแล้วก็กดไปเลยโอเคเี๋ยวเราสร้างบ้านให้สมชายใหม่ดีกว่าเอาแบบครบครันเลยเราจะไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรให้มันยุ่งยากนะคะเงินเราก็มีเยอะเนาะเพรเราก็มีเยอะอ๋อลืมบอกไปคือเงินในซิมเนี่ยคะ่ะ เขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นซิมิลิออนหรอเออประมาณนั้นนะคะเป็นซิมิลิออนโอเคแล้วก็ไปดูบ้านหลังที่แบบว่ามันน่าจะครบทุกสิ่งทุกอย่างนะอืมเราเอาบ้านหลังนี้แล้วกันที่เจ็ดหมื่นหกไม่เป็นไรตังเราเยอะนี่ได้แล้วเราก็กด มันต้องรอประมาณ29นาทีนะคะแล้วก็กดใช้เพรไปเลยอ่านี่โอเคค่ะแล้วเขาก็จะถามว่าจะสร้างตัวซิมใหม่หรือเปล่านะคะหรือว่าจะย้ายจากบ้านอื่นมาหรือว่าเราจะไปดูบ้านก่อนหรือว่าจะลบบ้านทิ้งเลยเราจะย้ายสมชายมาอยู่ที่นี่นะคะอ่าสมชายโดยจริงไปอยู่บ้านใหม่รวยไงต้องอยู่บ้านดีๆหน่อยโอเค สมชายมีรถด,ด้วยนะคะโอเคเรามาเริ่มทำเออ่ควสกันเลยนะคะเขาบอกอะไรนะให้กดทีวีใช่ไหมอ่าทีวีะทีวีก่อนอ่าสมชายกดที่ทีวีอ่าแล้วก็กดอืมอ่านไม่ค่อยจะออกดูตามที่เป็นเสียวข,ขาวแล้วกันนะคะว่ากดตัวไหนอ่าตัวตัวนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยนี่นะขาวๆอ่ากดไปเลยตึง้ง ให้สมชายมาดูนะคะดูทีวีนีออ่ของสมชายนี่ประมาณ2นาทีนะคะเราอยากรวดเร็วเลยเราไม่อยากรอแล้วสำหรับคนที่มีเพชรเยอะหรือว่าเงินเยอะนะคะสลีซอนไว้แล้วนะคะว,วิธีการเพิ่มเงินเดี๋ยวกดด้านบนเลยนะคะจะมีขึ้นนะ,ะเราใช้เพชรเลยโอเคเราผ่านแล้วตรงนี้ต่อไปซิมเขาให้ทำอะไร ซิมเขาบอกว่าให้เราซื้อเตาอบแต่ในเมื่อถ้าถ้าตัวของบ้านหลังนี้มันมีเตาอบอ,อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะผ่านไปเลยโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็จะเริ่มเป็นอ่าอันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอะทำอาหารให้สมชายทำอาหารนี่แล้วคือเรามีเตาอบปุ๊บมันจะผ่านโดยอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปที่เตาอบค่ะ แล้วเราก็คุกกิ้งนะคะเข้าไปที่คุกกิ้งอันนี้เห็นป่าเออแล้วก็กดอันที่สองนี่แหละอันที่เห็นนะอันที่กดได้นะคะเราก็กดไปเลยตึ้งอ่ะสมชายมาทำกับข้าวเร็วแล้วๆหิวโอเคแม่ม่ปุ๊บกดนะคะแล้วก็เพิ่ม ให้สนชายเนี่ยให้ทำเสร็จไว,ไว้ๆใช้เพชรซะในสมชัยทำเสร็จแล้วคลิกที่รูปอาหารนะคะเราก็จะเห็นว่ามีอาหารอยู่และนี่คือตัวเขาเรียกว่าตัวที่เป็นผลจากการที่เราทำอาหารเนาะฝึกทักษะของเรานั่นเอง เ u สนี้คือการฝึกทักษะนะคะเป็นงานอดิเรกอันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะคะกออกเลยแล้วเขาก็บอกว่าให้สมชายเนี่ยกินอาหารอืมเขาให้สมชายกินอาหารอ่ะกินสมชายกินแล้วก็กดตัวนี้เลยที่สิบนาทีกดตัวนี้นะคะกดเลยเสร็จปุ๊บสมชายมากินนี่สมชายมากินแล้วนะคะรวดเร็วทันใจอ่ะกดนี่ ต่อไปเขาให้เราทำอะไรเอ่ยอ่าเขาให้เราเอาจานไปล้างโอเคสมชายโอ้อย่าเพิ่งบิดซ่อาจานไปล้างก่อนแล้วอ่าล้างจานนะคะสามวิค่ะโอ้สมชายก็เดินอ้อมซะอ่าสมชายล้างจานอ่าล้างดีๆให้มันเอี่ยมเอียมนะเนี่ย เร,เร็วสมชายโอเคต่อไปอ่อ่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปกดที่ชั้นหนังสือเป็นเวลาใช้ประมาณสองชั่วโมงนะคะชั้นหนังสือเนี่ยบ้านเราอะต้องมีชั้นหนังสือก่อนนะถ้าสมมติว่าเออไม่มีชั้นหนังสือเราต้องซือ้อแต่ว่าบ้านสมชายอะ มีชั้นหนังสือจ้าโอเคเราก็าไปไปสมชายไปอ่านหนังสือกันเอาตรงนี้แล้วกันเนาะนี่คลิกเข้าไปเลยแล้วกดตัวนี้นะคะตัวนี้มันอยู่ที่บ้านแต่ละหลังเนาะอันนี้นะคะอ่ะคลิกเข้าไปเร็วๆสมชายนานแล้วนะวิดีโอนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ก็ พยายามดูสมชายก่อนเร็วๆสมชายอใช้เพชรเลยนี่เราก็จะผ่านเควสนี้แล้วนะคะต่อไปค่ะเราต้องซื้อเครื่องปิ้งขนมปังนะคะเราต้องดูก่อนว่าบ้านสมชายอมีเครื่องปิ้งขนมปังไหมไม่มีนะคะเราต้องซื้อเครื่องปิ้งขนมปังแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีที่วางละเราอาจจะ เราจะลบตัวดอกไม้ออกเนาะให้หวางเครื่องปิ้งได้เดี๋ยวนะมืนมืนมืนอยู่หนวะเนี้ยอ๋ออยู่นี่นี่ถ้าใครมีที่ก็ไม่ต้องลบนะคะอันนี้คือไม่มีที่แล้วก็ไม่ลบก็ได้หรือว่าเอาไปเก็บในกระเป๋าเรา,านี้นะคะแล้วเราก็มาดูเครื่องปิ้งขนมปงังเราก็กดตรงนี้ตรงนี้แล้วกันใช่ไหม ใช่นี่เลยเครื่องปิ้งขนมปัง7 5็มิลิออรนะกดเข้าไปค่ะคีิกเข้าไปตึง้งนี่แล้วเราก็จับมาวางวันนี้โอเคเสร็จแล้วนี่ย q e เสร็แล้วต่อไปเขาบอกว่าให้เรากดกดที่เตาหรือเครื่องปิง้งซื้อมาเมื่อกี้เราก็กดเครื่องปิ้งเลยละกันโอเค แล้วก็คูเกงนะคะทำอาหารอันนี้คือจะทำเป็นอันแรกอันแรกตัวนี้ตัวอันแรกนะคะที่1เิมิตนะะคลิกเข้าไปเตือึงสมชายมาทำอาหารอยู่ในเนี้ยโอเคเร็วๆอะเราก็กดเร่งความเร็วไปซะนี่นี่คือเราก็จะได้ตัวเขาเรียกว่าไงอะที่เรา ใช้ในการฝึกทักษะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแลกเป็นเงินได้โอเคค่ะเอาวางข้างล่างสมชาย่เป็นไรรีบๆแล้วค่อยอ่าแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยกินอืมเขาบอกให้เราเนี่ยกินกินที่เราทำมาตะกกิอืมกินนะกินอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยหาไม่เจอสะสมชายกิน ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันมโต๊แล้วโอ้ยกดไม่ได้อ่ะกดอะไรเนี่ยไม้สมชายงั้นงั้นเอานี้ไปทิ้งก่อนแล้วกันเวลอเราเอาไปทิ้งเราก็ย้ายตัวนี้มาเลย ย้ายขึ้นข้างบนจะได้กินได้ง่ายๆนะคะโอเคเสร็จปุ๊บเร็วๆสมชายเร็วๆเอาใช้เพชรเลยเร็วๆเพื่อนๆรอนานอ่ะมาแล้วอ่ะอ่ะเราก็กินเข้าไปนะจ๊ะกดตัวนี้เร็วๆสมชายกินเข้าไปเร็วๆแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะกินก่อน กินเสร็จแล้วแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเรียกซิมมาบ้านซิมผู้หญิงเนาะของเราก็คือมาขินปปมาขินมาบ้านฉันเธอนี่มาขินมาแล้วนะคะปุ๊บแล้วก็ทำแฮมเบอร์เกอร์อ่าโอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้เราทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ม่ขินทำหรือว่าให้ตัวนี้ทำก็ได้ให้สมชายทำละกันคุกกิ้งนี่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ20่สินิตีเรากดเข้าไปในการทำแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเราต้องมีทักษะเนี่ยคือประมาณ2ทักษะขึ้นไปอะเวลที่2องม,มันถึงจะทำได้นะคะถ้ายังทำไม่ได้เราก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆให้มันได้เวลสองมันถึงจะได้ตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ,ะ,ะเร็วๆเมื่อคิดล้ออยู่อือสร็จแล้วนี่เราได้เลเวลที่เจ็ดโอเคแฮมเบอร์เกอร์แล้วเราตอนนี้เราได้เอตัวนี้แล้วความเขาเรียกว,ว่าไงอะความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นระหว่างเพื่อนนะคะโอเค เสร็จแล้ววางกับพื้น,นแล้วกันลันไม่มีที่แล้วโอเคค่ะต่อไปเขาให้เราอ่าให้ให้เรากดที่อาหารแล้วกดตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้กดตึ๊บโอเคแล้วเราก็จะผ่านเควสกดไปก่อนกดที่อาหารเสร็จปุ๊บอ๋อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอย่างไรนะเรียกเพื่อนมากินโอเคค่ะแล้วก็สั่งให้กินไ,ไวๆเนาะแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยอ่ะกินไ,ไวๆเรเร็วเวสร็จไ,ไวๆเดี๋ยวนะมากิงเรเร็วเวสร็จแล้วแล้วเขาก็บอกให้เราทำอะไรต่ออะอ เขาบอกให้เราเนี่ยกดที่โซฟากดที่โซฟากดที่โซฟาใช่ไหมโอเคอมาขินก็ได้หรือว่าจะเป็นสมชายก็เอาสมชายละกันสมชายเป็นเจ้าบ้านโซฟาตัวยาวนะคะแล้วเราก็กดตัวนี้อโอเคขอโทษด้วยนะคะอาจจะได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรดังเนี่ย ต้องขอโทษนิดหนึ่งนะคะเพื่อนว่าบ้านอยู่ติดถนนใหญ่มันก็เลยดังโอเคค่ะเรามาต่อที่สมชายตอนนี้สมชายนอนแล้วนะแล้วเราเนี่ยก็จะเร่งสมชายโอเคตอนนี้นะคะคือเราผ่านเควสนี้แล้วง่ายปะ่ะน่าจะง่ายแต่เราต้องทําตามตอนนี้นะคะคือจะใช้เวลาศึกษาทั้ง คลิปคนไทยคลิปต่างชาติแล้วก็ในเพจแล้วก็ในเว็บเนี่ยค่อนข้างจะนานลองเล่นแล้วแล้วก็ลบลบทิ้งแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว,วิธีการทำเคเวสแบบช้าๆง่ายๆเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้รวดเร็วทันใจนะคะอันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะเคเวสนี้โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอจบด้วยเควสแรกนะคะคือเขาเรียกว่าการทำเ,ออเขาเรียกว่าการสร้างเขาเรียกว่าอะไรทักษะเ,ออเขาเรียกว่าการสร้างทักษะตอนนี้เป็นเป็นการทำอาหารนะคะของตัวซิมเป็นเควสแรกคือขออธิบายนิดนึงเนาะ ดูสมชายแล้วทาน,นี้เนี่ยคือเราอะอยากเล่นมากแล้วคราวนี้เราเล่นไปอะเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเควสอะไรต้องทำอะไรบ้างอ่านอ่นานภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอะพูดตรงตคือเรื่องนี้นี่ขอบายเลยคืออยากเล่นอยากทำเควสเราก็ไี่ทำไมมันเวลมันขึ้นอะแต่ตัวมันไม่ไปไหนอะซ,อนซื้อนู่นซื้อนี่จนแบบ ซื้อนู่นซื้อนี่จนแบบว่าเอ้ยเราไม่มีตังแล้วอะตังเราหมดเมื่อก่อนเนาะเราใช้ไม่ได้ใช้สูตรค่ะแล้วคือทํางานทํางานทําทงานคือทําแต่งงานอะจนแบบเราเล่นแล้วมันน่าเบื่อเงี้ยเราก็เลยอม,มาศึกษาลองเข้า u t u b e ดูเน็ตอะไรเงี้ยนะคะสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเ,เนี่ยลองไปศึกษากันถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่สาพูดนะคะก็คือ เข้าไปเลยค่ะที่ The Sim Freeplay Thailand นะคะใน Facebook สาก็ศึกษามาจากในในนั้นนะคะคือให้เครดิตเขาเลยคือเป็นคนที่ทำให้เออเราเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยังมีน้องๆเนี่ยยังไม่เข้าใจสาก็เลยเออออกมาทำคลิปดูนะคะเผื่อเขาจะเข้าทาเข้าใจในสิ่งที่เออเขาเขาเขาเรียกว่าในสิ่งที่เขาบอก แต่อันนั้นมันเป็นเพจเราต้องอ่านเองเราต้องดูเองเนี่ยบางทีคนอื่นน่ยอาจจะไม่เข้าใจสัก็เลยอาสา,าที่จะมาทําคลิปให้น้องๆน,นะคะได้ดูกันเนาะมันอาจจะง่ายกว่าแล้วก็น่าจะเข้าใจมากกว่าถ้าไม่ราคาญกันก่อนนะ <c oughs> ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะวันนี้สาสมชายแล้วก็มะขินก็ขอลาทุกๆคนไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยว วันหน้าเราจะมาต่อเควสที่2นะคะนี่คือนี่เควสนี้นะคะคือดอกไม้ดอกไม้ที่สามารถให้เงินกับเราได้โอ้ oh. น่าสนใจนะคะแต่เควสเนี้ยไม่ยากน่าจะง่ายๆคงไม่ใช้เวลานานถ้าใช้เวลานานเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น2อง,ง p e เนาะแต่อันนี้คือใช้เวลานานมากแล้วก็เลยใช้เป็น E.P เดียวนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอยู่ด้วยกันก่อนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในสิ่งที่เออเรายังไม่เข้าใจถ้าสาเห็นสาจะต่อไปนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะอ๋ออย่าลืม subscribe ให้สาด้วยนะคะหรือสัตครฟบ้านเรานั่นแหละชอบชอบก็วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะเดี๋ยวให้แม่ขินเอาจานไปเก็บเนาะ อะมาขินาตามไปเก็บวันนี้ขอลาทุกๆคนไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ